สวัสดีครับ คลิปนี้มาให้อยู่กับตัวนี้นะครับ Rap g u p e n นะครับ Rec แปดแปด นะครับ ตัวนี้เป็น digital crossover รุ่นใหญ่สุดนะครับ สี่สิบแปด Channel จาก Rap g u p e n นะครับ ก่อนส่งมอบก็มาเสียบปลั๊กรองให้นะครับ นี่เป็น digital crossover นะครับ รุ่น top ๆเลยนะครับ นี่ด้านหลังเครื่องครับ เมื่อกี้ละตัวนี้ลูกค้ารับแล้วนะครับ เดี๋ยวส่งไปให้ ตัวนี้มันก็รองรับไปทั้ง Dante แล้วก็ เอ อี เอส ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มันให้ระบบคุณภาพเสียงระดับ ยี่สิบสี่ บิต เก้าสิบหก เค เฮิรตซ์ นะครับ Rec แปดแปด เนี่ยครับ ดูนะฮะ อุปกรณ์มีครบนะครับ เปิดไฟติดทุกดวง เรามาเปิดเพื่อเช็คสินค้าให้นะครับ ก่อนส่งมอบไป กับ Lab Gruppen LMX แปดแปด เลข แปดแปด นะครับ นี่ครับ Serial Number เครื่องนี้นะอยู่ตรงนี้ นี่ครับ ครับ โอเคนะครับ ผมไม่เห็นทั้งรอบตัวแล้วนะครับ กับสินค้าตัวนี้ เลข แปดแปด นะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ สวัสดีครับ